ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาในการเรียนนะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงเป็นอันดับแรกก็คือ เรื่องของความปลอดภัย นะครับ เรื่องของความปลอดภัย เพราะว่าในสาขาวิชาชีพต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างยนต์ ช่างกล อิเล็กไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งงานเชื่อมนะครับ เขาจะให้อันดับความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยเป็นอันดับต้นๆนะครับ คุณจะปฏิบัติงานได้ คุณต้องรู้จักอุปกรณ์ นะของแต่ละชนิด นะครับ จะซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ต้องรู้จักอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า จะซ่อมรถยนต์ก็ต้องรู้จัก อุปกรณ์ที่จะใช้ในการซ่อมรถยนต์ใช่ไหมครับ งานเชื่อมเหมือนกัน นะครับ ก่อนที่เราจะปฏิบัติงานได้นะครับ เราต้องรู้จักอุปกรณ์เครื่องมือ นะครับ เพราะว่างานเชื่อมไฟฟ้าเป็น งานที่จะค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่รู้จักอุปกรณ์ safety นะครับ ในการเชื่อมไฟฟ้ามันก็จะทำให้เราเกิดอันตราย นะตอนที่เราปฏิบัติงาน นะครับ เพราะว่า รังสีที่เกิดจากการเชื่อมนะครับ มัน ค่อนข้างที่จะเป็นอันตรายต่อผิวหนังแล้วก็ดวงตา นะมันจึงมีอุปกรณ์แต่ละชนิด นะครับทีนี้ เรามาดูอุปกรณ์ แต่ละชนิดมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากนะครับตู้เชื่อม นะอันนี้เป็นตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ตู้เชื่อมก็ประกอบไปด้วย สายกาวนะครับ แล้วก็สายเชื่อม หัวจับลวดเชื่อมนะครับทำจากทองเหลืองทองแดง นะครับทำจากทองแดง แล้วก็หน้ากากเชื่อมอันนี้เอาไว้สวมใส่ นะครับ เอาไว้สวมใส่เวลาปฏิบัติ การเชื่อมใน ลักษณะนี้นะครับนะ แล้วก็ต่อมาก็เป็น อุปกรณ์นะครับเนี่ย อุปกรณ์ชุดป้องกันนะครับ อันนี้ทำจากหนัง อันนี้เป็นป้องกันสะเก็ดไฟที่จะ กระเด็นใส่เราเวลาที่เราปฏิบัติงานเชื่อม นะครับ แล้วก็ถุงมือนะครับ อันนี้ก็เอาไปสวมใส่ นะครับ เพราะว่าตอนที่เราทำงานเชื่อมนะครับ สะเก็ดนะสะเก็ดของ เศษเชื่อมมันก็ค่อนข้างจะกระเด็น นะครับ ก็ต้องใส่ถุงมือป้องกันอุปกรณ์อย่างดี ต่อมาก็คือเป็น ลวดเชื่อมนะครับ อันนี้เป็นลวดเชื่อม ขนาด 2.6 คูณ 350 มิลลิเมตรนะครับ ก็ จะมีแปรงนะครับอันนี้แปรงลวดนะครับเอาไปขัดชิ้นงานเวลาที่เราเชื่อมเสร็จ แล้วก็ ค้อนข้อสแลก นะครับแล้วก็ครีมจับงานร้อนนะครับสามอุปกรณ์นี้เวลาที่เราปฏิบัติงานเชื่อมเสร็จเรียบร้อย มันจะมีสแลก ฝังใน นะครับก็ เราจะเอาไปตรวจสอบว่ารอยเชื่อมของเรานั้น นะครับมันมีการ อุดตันไหมนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเชื่อมถ้า มันมีสแลกฝังในนะครับ มันจะทำให้ชิ้นงานนะครับ ไม่สามารถที่จะ ติดต่อกันไปได้นะครับติดต่อกันได้ นะ ก็ มีหลักๆประมาณนี้นะครับนะอุปกรณ์แต่ละชนิดก็จะ มี การป้องกัน safety นะครับมีการป้องกัน safety เฉพาะของมัน นะครับการเชื่อมท่าราบก็ นะครับก็จะได้รอยเชื่อมในลักษณะนี้นะครับได้รอยเชื่อมในลักษณะนี้ นะครับการเชื่อมท่าราบนะครับต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับเพราะว่าเวลาเชื่อมนะครับเวลาที่เราเชื่อม นะครับ ประกายไฟหรือว่าน้ำที่มันหยดลงนะครับหยดลงจากตัวเชื่อม นะครับมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นอันตรายนะครับรองเท้าแนะนำให้เป็นรองเท้าที่เป็นรองเท้าหุ้มเหล็กนะครับหรือว่าเป็นรองเท้า safety นะครับเพื่อป้องกันเท้านะครับถ้าเป็นรองเท้าผ้าใบนี้ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำเลยนะฮะการเชื่อมต้อง ใช้รองเท้าที่เป็นหัวเหล็กเท่านั้น นะครับเพื่อ ป้องกันสะเก็ดไฟนะครับเพราะว่าการเชื่อมท่าตั้งเป็นการเชื่อมที่ค่อนข้างที่อันตรายนิดนึง
นี่ก็จะเป็นลักษณะการเดินแนวเชื่อมเมื่อกี้นะครับเป็นลักษณะการเดินแนวเชื่อมอันนี้เป็นการเดินแนวเชื่อมนะครับท่าราบ นะหลังจากนั้นก็ใช้คีมจับงานร้อนนะครับแล้วก็ค้อนเคาะสแลก นะครับในการที่จะ เคาะสแลกออกนะครับนะเพื่อที่จะตรวจสอบรอยเชื่อมว่ารอยเชื่อมมี นะครับ มีสแลกฝังในหรือไม่นะครับถ้ามีก็ดำเนินการนะครับ เชื่อมใหม่นะครับเชื่อมใหม่เพราะว่าถ้ามันมีสแลกฝังในนะครับมันจะทำให้ชิ้นงานของเรานะครับชิ้นงานที่เอามาต่อกันเนี่ยมันไม่อยู่นะครับ นะครับต่อไปก็จะเป็นการเชื่อมท่าตั้งนะครับเมื่อกี้เรา เชื่อมท่าราบไปเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็จะมาดูว่าวิธีการเชื่อมท่าตั้งมันจะเป็นลักษณะยังไง นะครับ อันดับแรกนะครับใช้ปากกาจับชิ้นงานในลักษณะนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับชิ้นงานสอง ชิ้นติดกันนะครับตำแหน่งที่เราจะเชื่อมคือตำแหน่งนี้ ตำแหน่งของร่องนี้ เรามาดูกันเลยนะครับวิธีการเชื่อม
นะครับ โดยหลักที่ต้องคำนึงถึงอันดับแรกเลยก็คืออย่างที่ผมบอกไปแล้วก็คือเรื่องของความปลอดภัย นะครับเรื่องของความปลอดภัยนี้จะเป็นอันดับต้นๆเลย นะ อย่าคิดว่าไม่ใส่หน้ากากแล้วเราจะ เชื่อมง่ายอันนั้นเป็นความคิดที่ผิด นะครับหรือว่าไม่ใส่ถุงมือ ไม่ใส่ชุดป้องกันอันตรายแล้วจะคิดว่าตัวเองทำงานสบาย ใช่นะครับมันทำงานสะดวกแต่ว่าถ้าเราไม่ใส่อุปกรณ์เหล่านี้ นะครับถ้ามันเกิดอันตรายขึ้นมานะครับมันจะ ค่อนข้างที่จะร้ายแรงนะครับเพราะฉะนั้น ป้องกันไว้ดีกว่านะครับป้องกันไว้ดีกว่า นะครับเมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทำความสะอาด นะครับอันนี้คือ หลักการเบื้องต้นเลยนะหลายๆสาขาเขาก็ ต้องทำต้องปฏิบัติอย่างนี้นะครับ ก็เก็บ ตู้เชื่อมนะครับถอดสาย เชื่อมกับ สายดินออกแยกกันเก็บให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เอาไปเก็บในห้องเก็บอุปกรณ์ นะครับอ้าวอันนี้คือชิ้นงานที่ได้นะครับเมื่อกี้หลังจากการเชื่อม อันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่ เชื่อมท่าตั้งนะครับ ในการเชื่อมท่าตั้งแล้วก็จะเป็นการ เชื่อมนะครับ จะเป็นการเชื่อมท่าราบนะครับโดยชิ้นงาน ต่อชนนะครับชิ้นงานต่อชนแล้วก็เป็นชิ้นงานต่อเกย นะครับเป็นชิ้นงานต่อเกยนะครับเป็นชิ้นงานต่อเกย นะก็ ให้เราคำนึงอยู่ไว้เสมอนะครับว่าเวลาที่เราปฏิบัติงาน นะครับตำแหน่งลวดเชื่อมนะครับจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับระยะอาร์คเหมาะสม นะครับ ก็หวังว่าความรู้ที่ได้ จากคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นนะครับวิทยาทานให้หลายๆคน นะครับนำไปใช้เป็นความรู้ นะครับนำไปใช้เป็นความรู้นะครับหรือว่าเอาไปประยุกต์ใช้นะครับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับเพราะว่างานเชื่อมไฟฟ้านี่ครับค่อนข้างที่จะสำคัญ นะครับค่อนข้างที่จะสำคัญในชีวิตประจำวันของ พวกเราทุกวันนี้ นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับ ให้เราคำนึงถึงเสมอนะครับเวลาที่เราเชื่อมนะครับเราต้องมีสมาธิจดจ่ออยู่กับงานของเรา นะครับเพราะว่างานเชื่อมเป็นงานที่ต้องอาศัยความชำนาญ ทักษะความชำนาญนะครับฝึกจนเป็นนิสัยฝึกจนเกิดทักษะ นะครับให้กล้ามเนื้อของเรานะครับให้กล้ามเนื้อของเราจดจำสิ่งที่เรากำลังทำ นะครับเหมือนกับทฤษฎีของจอห์นดิวอี้นะครับได้บอกไว้ว่าการเรียนรู้เกิดจากการกระทำ ครับอันนี้ก็ งานเชื่อมมันก็จะอาศัยทักษะความชำนาญ พอสมควร นะครับไม่ใช่ว่าเราจะ เรียนวันสองวันแล้วเราจะได้เลยนะครับมันต้องอาศัยการฝึกฝน ทำบ่อยๆนะครับทำบ่อยๆนะครับแล้วก็ เราต้องคำนึงถึงนะครับอุปกรณ์ป้องกันอันตราย นะครับอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะอย่าเอาแต่ตู้เชื่อมสายเชื่อมแล้วก็ลวดเชื่อมไปเชื่อมชิ้นงาน นะครับอย่างที่ผมบอกว่า มันเป็นอันตรายมากรังสีที่มันเกิดจากการเชื่อมชิ้นงาน นะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ นะครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ